ครับก็สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 ครับ ก็กลับมาพบกับเติ่งศักดิ์สกอร์สูง ในการวิเคราะห์บอล เน้นที่สกอร์เป็นหลักนะครับ อีกเช่นเดิมนะครับ ครับเมื่อวานก็ ให้บอลไป3คู่นะครับ คู่แรกก็ระหว่างลูตันทาวน์กับสเปอร์นะครับ ก็ให้ต่อสเปอร์ที่ลูกครบลูกครึ่งนะครับ ผลก็ปรากฏว่าสเปอร์ โดนใบแดงนะครับ ก็เลยทำได้ชนะกัน 1-0 ก็ คงจะผิดเป้าไปคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับระหว่างมาดริดกับโอซาซูน่า ก็ให้ต่อเรอัลมาดริดนะครับ ก็ชนะไป 4-0 ก็กินเต็มคำครับทั้งเรอัลมาดริดทั้งสกอร์สูง ส่วนอีกคู่ครับก็เป็นคู่ที่เด็ดนะครับของเมื่อวานนะครับ เลสเตอร์นะครับต่อที่1ลูกนะครับ ก็ให้อยู่เลสเตอร์ก็ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ชนะสโต๊กไป 2-0 ก็คงจะรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับ วันนี้ก็มาว่ากันต่อนะครับ ไม่การไปเสียเวลานะครับ คู่แรกเตะเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มบ้านเรานะครับ เป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตัน จะพบกับแอสตันวิลล่านะครับ 5 นัดของวูฟแฮมตันนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิง 8 เสีย 11 นะครับ ส่วน แอสตันวิลล่านะครับ 5 นัดชนะ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 11 เสีย 6 นะครับ จากชัยชนะล่าสุดในลีกของวูฟที่มีต่อแมนซิตี้นะครับ อาจจะทำให้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นสูงบ้าง แต่ อย่าลืมว่าเป็นคนละเหตุการณ์กันนะครับ คนละแผนการเล่น ชั่วโมงนี้วูฟ ไม่น่าจะต้านแอสตันวิลล่าไหวหรอกครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าบ้าน เพราะวิลล่าชั่วโมงนี้ แม้จะมีตัวเจ็บก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยระบบการเล่นที่กำลังลงตัว จับใครมาแทนตำแหน่ง ใดก็เล่นได้เลยนะครับ สลับกันบ้าง เปลี่ยนกันบ้างนะครับ เกมก็ยังดีเหมือนเดิม ดังนั้นกับเรทที่ให้แอสตันวิลล่าต่อ 0.5 หรือครึ่งลูกนะครับ ก็ เติ่งศักดิ์แนะนำให้อยู่ ต่อวิลล่า ส่วนสูง 2.5 ก็ ให้เล่นสูงเหมือนเดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับก็เป็นการแข่งขันของบุนเดสลีกานะครับจะเตะในเวลา 20:30 น.นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง เลเวอร์คูเซ่น กับทีมโคโลนนะครับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ 5 นัดชนะ 4 เสมอ 1 ยิงได้ 16 เสีย 4 นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 3 ของตารางคะแนนนะครับ ส่วน โคโลนนะครับ 5 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิง 9 เสีย 8 และ 3 นัดล่าสุดนะครับ แพ้รวดนะครับในลีกนะครับ วันนี้เลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านเนี่ย ก็อาจจะมีการ rotation นักเตะผู้เล่นบ้าง พอสมควรนะครับ แต่ด้วยคุณภาพของทีม และก็วันนี้เป็นเจ้าบ้านด้วย และก็ยังต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับ ในการที่จะ เข้าสู่ หัวตารางนะครับ เพราะฉะนั้น จากผลงานที่ผ่านมา ประกอบกับวันนี้จะมาเจอกับทีมท้ายตาราง ที่ว่าค่อนข้างจะอ่อนยวบนะครับอยู่แล้ว ไม่เอาตอนนี้จะไปเอาตอนไหนล่ะครับแต้ม เลทเปิดมาให้เลเวอร์คูเซ่นต่อ ลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูง3ควบ 3.5 ก็ ต้องต่อเลเวอร์คูเซ่นและก็อยู่สูง ไปด้วยเลยนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันใน ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอีกคู่นะครับ เป็นคู่ใหญ่เจอกันครับวันนี้เตะในเวลา 22 นาฬิกาเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลจะพบกับแมนซิตี้นะครับ คู่นี้เป็นการเจอกันของทีมที่ลุ้นแชมป์และต่างก็มี นัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ประตูได้เสียของสองทีมก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ว่าเรื่องกำลังใจแมนซีน่าจะมีมากกว่านะครับเพราะว่า กลางสัปดาห์ก็ชนะไลซิกมา 3-1 วันนี้เลทเปิดมาให้แมนซิตี้ต่อปป ถ้าเทียบกับสถิติเก่าๆก็ต้องอยู่ แมนซีละครับส่วนสกอร์สูง 2.5 ก็คิดว่าเมื่อมีการ เจอแมตช์กลางสัปดาห์มาก็กองหลังอาจจะมียุบบ้างก็อาจจะโดนคู่ต่อสู้อีกฝ่ายยิงก็โอกาสออกสูงก็เยอะนะครับ ก็ อีกคู่นะครับเป็นคู่ที่ถ่ายทอดสดทางช่อง 36 ครับเป็นการพบกันในบท บอลบุนเดสลีกานับ ระหว่างไบเยิร์นมิวนิก กับไฟบวกนะครับ ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ5นัดชนะ4เสมอ1ยิงได้19เสีย6ประตูนะครับส่วนไฟบวกครับชนะมา1แก้ไขชนะ2เสมอ1แพ้2ยิงได้8เสีย8ช่วงนี้กำลังดีและกำลังทำแต้มเพื่อล่า แชมป์อยู่แต่ว่าไฟบวกเองก็เล่นได้เหนียวแน่นเช่นกัน วันนี้โอกาสชนะเป็นของไบเยิร์นแน่ๆครับ แต่ว่าจะยิงทะลุเรท2ควบ 2.5 ได้ไหม ดังนั้น คู่นี้จึงอยากให้ รองไฟบวกไปก่อนนะครับเพราะว่า เผื่อ นักเตะตัวหลักนะครับอยากไปเล่นทีมชาติมันก็ อาจจะถนอมร่างกายหน่อยก็อาจจะชนะนะครับตัวชนะไม่ขาดนะครับ ก็วันนี้ก็มีบอลให้4คู่นะครับก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการพิจารณานะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีอีกเช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ